สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาสุขศึกษา ครูจะมาสอนเรื่องของเล่นและของใช้ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถจัดประเภทของของเล่นและของใช้ 2. นักเรียนสามารถเลือกของเล่นและของใช้ที่ดีต่อตนเองได้ นักเรียนลองสำรวจสิคะว่า ตัวนักเรียนมีของเล่นและของใช้อะไรบ้าง แล้วนักเรียนสามารถแยกได้หรือเปล่าคะว่า อันไหนคือของเล่น อันไหนคือของใช้ งั้นเรามาเริ่มช่วยกันแยกประเภทของของเล่นและของใช้กันดีกว่าค่ะ แบ่งประเภทระหว่างของเล่นและของใช้ สิ่งของทั้ง 6 อย่างที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ นักเรียนคิดว่าชิ้นใดเป็นของใช้และชิ้นใดเป็นของเล่นบ้างคะ เราจะไปดูกันทีละชิ้นแบบใกล้ๆกันเลยนะคะ ชิ้นที่ 1 สิ่งนี้คืออะไรเอ่ย คือยางลบนั่นเองนะคะ แล้วยางลบนักเรียนคิดว่าเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เป็นของใช้นะคะ ยางลบเป็นของใช้ ใช้สำหรับลบรอยดินสอที่นักเรียนไม่ต้องการออกจากกระดาษนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 อันนี้คืออะไรเอ่ย เจ้าสิ่งนี้ก็คือตุ๊กตาสุนัขแสนน่ารักนั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าตุ๊กตาสุนัขแสนน่ารักนี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เป็นของเล่นนั่นเองนะคะ ชิ้นที่ 3 ชิ้นนี้คืออะไรคะ นักเรียนน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี คือดินสอนั่นเอง แล้วดินสอเป็นของเล่นหรือของใช้คะ ดินสอก็เป็นของใช้นะคะ ดินสอเอาไว้เขียนเพื่อจดบันทึกสิ่งที่นักเรียนต้องการลงในกระดาษนั่นเองค่ะ และเมื่อนักเรียนต้องการจะลบ นักเรียนก็ใช้ยางลบที่อยู่ในข้อที่ 1 มาลบดินสอค่ะ แล้วในข้อที่ 4 นี่ล่ะคะ คืออะไร คือกระเป๋าเป้นั่นเองนะคะ แล้วกระเป๋าเป้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ กระเป๋าเป้ก็คือของใช้นั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนใช้กระเป๋าเป้ในการใส่อะไรบ้างคะ ถ้านักเรียนมาโรงเรียน นักเรียนก็จะใช้กระเป๋าเป้ในการใส่สมุด หนังสือ ดินสอ ยางลบ และไม้บรรทัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าเป้จึงเป็นของใช้ที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ต่อไปนี่คืออะไรเอ่ย นี่คือระนาดสำหรับเด็กนะคะ แล้วระนาดสำหรับเด็กนี้ นักเรียนคิดว่าเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เป็นของเล่นนั่นเองนะคะ เพื่อเสริมพัฒนาการในเรื่องของการเคลื่อนไหวของข้อมือ และการจับจังหวะของดนตรีนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นักเรียนคิดว่าของชิ้นนี้คืออะไรคะ ของชิ้นนี้ก็คือของที่เอาไว้เสริมพัฒนาการในเรื่องของการจำแนกสี และคิดว่าของชิ้นนี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ ของชิ้นนี้ก็คือของเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นของเล่นสำหรับเด็กเล็ก โดยเฉพาะน้องๆอนุบาลค่ะ ซึ่งของเล่นและของใช้ก็มีหลายรูปแบบและมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป แต่ในของเล่นหรือของใช้บางชนิด ก็ให้โทษแก่เราได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเราไปดูกันนะคะว่า ของใช้ที่ดี ของเล่นที่ดี ควรจะเป็นอย่างไร และของใช้ที่ไม่ดี ของเล่นที่ไม่ดี จะมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มจากการดูของใช้ที่ดีกันนะคะ ของใช้ที่ดีจะต้องเป็นของที่มีสภาพสมบูรณ์และปลอดภัย อย่างเช่นเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่นักเรียนใช้ก็ไม่ควรที่จะขาดหรือสกปรก นักเรียนควรจะดูแลให้เสื้อผ้าของนักเรียนสะอาดอยู่เสมอ รองเท้า นักเรียนจะต้องตรวจสอบนะคะว่ารองเท้าของนักเรียนยางยังดีอยู่หรือไม่ ไม่อย่างนั้น ถ้ารองเท้าของนักเรียนยางหลุดหรือยางไม่ดี เมื่อนักเรียนนำไปใช้ก็อาจจะทำให้ลื่นได้ค่ะ หรือแปรงสีฟันที่นักเรียนใช้เป็นประจำทุกวันนั้น นักเรียนจะต้องเปลี่ยนทุกๆ2เดือน เพราะว่าแปรงสีฟันจะเป็นแหล่งรวมของเชื้อแบคทีเรีย ถ้านักเรียนไม่เปลี่ยน นักเรียนนำเข้าปาก เชื้อแบคทีเรียก็จะเข้าสู่ร่างกายของนักเรียนนะคะ แล้วของใช้ที่ไม่ดีเป็นยังไงกันนะ ของใช้ที่ไม่ดีมีสภาพที่ไม่สมบูรณ์ มีการแตกหักหรือใช้งานไม่ได้ อย่างเช่น แก้วแตก นักเรียนก็ไม่ควรที่จะนำแก้วที่แตกแล้วหรือร้าวนะคะมาใช้ เพราะแก้วอาจจะบาดนักเรียนทำให้นักเรียนบาดเจ็บได้นะคะ หรือถ้านักเรียนทำแก้วแตก นักเรียนก็ควรจะเรียกผู้ปกครองมาช่วยในการเก็บนะคะ ไม่ควรที่จะใช้มือเปล่าในการเก็บ เพราะอาจจะทำให้แก้วบาดนักเรียนได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือของเล่นที่ดี ของเล่นที่ดีจะต้องมีสภาพสมบูรณ์และปลอดภัย เป็นลูกบอลเป่าลมจะต้องไม่มีรูรั่ว แต่ของเล่นที่ทำจากพลาสติกอื่นๆ ในบางครั้งของเล่นที่ทำจากพลาสติกมีความคม ถ้าของเล่นแบบนั้นนักเรียนไม่ควรเล่นนะคะ เพราะอาจจะบาดมือของนักเรียนได้ ต่อไปคือของเล่นที่ไม่ดี ของเล่นที่ไม่ดีจะมีสภาพที่ไม่สมบูรณ์และเป็นอันตราย ซึ่งอันตรายจะเกิดขึ้นกับทั้งผู้ที่เล่นและคนรอบข้างด้วยนะคะ อย่างเช่น ปืน นักเรียนบางคนอาจจะชอบเล่นปืนนะคะ ถึงแม้กระสุนจะเป็นกระสุนปลอม เป็นกระสุนเม็ดพลาสติก แต่ถ้าเกิดพลาดยิงเข้าสู่ดวงตา ก็จะทำให้ตาบอดได้เลยนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นพลุหรือไฟเย็น การเล่นสิ่งเหล่านี้ก็ควรจะอยู่ในสายตาของผู้ปกครองนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้สิ่งของหรือเล่นอะไร สิ่งของนั้นหรือของเล่นนั้น จะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับทั้งตัวนักเรียนเอง และคนรอบข้างของตัวนักเรียนนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของของเล่นและของใช้สำหรับคลิปนี้ครูก็มีภาระงานแบบฝึกหัดสุขศึกษาในงานชุดที่ 54-57 ค่ะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ